สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้เรามาเจอกันเหมือนเดิมนะลูก ในห้องเรียนออนไลน์วิชาการงานอาชีพนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่อง หนูปลูกต้นไม้นะคะ จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ค่ะ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 40 นะลูก นักเรียนจะไปเจอหัวข้อ พันธุ์พืชที่ควรรู้จักนะคะ พันธุ์พืชที่อยู่รอบตัวเรามีจำนวนมากมายนะลูก เรารู้จักการคัดพันธุ์พืช ปรับปรุงพันธุ์พืช และขยายพันธุ์พืช ซึ่งการขยายพันธุ์พืชนะคะ เป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้พันธุ์พืชเหล่านั้นไม่สูญหายไป และสามารถเพิ่มจำนวนขึ้นได้ตามความต้องการของเรานะคะ พันธุ์พืชที่เรารู้จักมีดังนี้ ให้นักเรียนดูนะลูก จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 ไม้ผล ไม้ผลก็คือผลไม้นะลูก เป็นพืชที่เราปลูกไว้เพื่อรับประทานผลเป็นส่วนใหญ่ มีอายุยืนยาว ปลูกครั้งเดียวให้ผลผลิตได้ทุกปีตามฤดูกาลนะคะ ชอบขึ้นในที่ที่มีดินอุดมสมบูรณ์ มีความชื้นเพียงพอ เช่น มะม่วง ส้ม มังคุดนะคะ ประเภทที่ 2 ก็คือผักสวนครัวนะคะ ผักสวนครัวส่วนมาก จะเป็นพืชที่มีอายุสั้น ชอบดินร่วน ที่มีธาตุอาหารสมบูรณ์ และต้องหมั่นคอยดูแลนะคะ เพราะอาจถูกแมลงที่เป็นศัตรูพืชทำลายได้ง่าย เช่น คะน้า ผักกาด ถั่วฝักยาว ผักบุ้ง ผักสวนครัวก็คือจะมีดอก ใบและต้น ผลและฝักนะคะ หัวหรือรากสำหรับใช้เป็นอาหารนะลูก ต่อไปค่ะประเภทที่ 3 คือพืชไร่ เป็นพืชที่เราปลูกไว้เพื่อรับประทานผลและส่วนต่างๆของต้นนะคะ ส่วนมากเป็นพืชที่มีอายุสั้นเหมือนกัน แต่จะใช้พื้นที่มากนะลูก สามารถปลูกได้ใหม่หลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ เช่น อ้อย ข้าวโพด มันสำปะหลัง และเป็นพืชที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารนะคะ และผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ฝ้าย ปอ ป่านนะคะ พืชไร่เนี่ยเป็นพืชที่ชอบดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดีนะลูก ทนต่อโรคและแมลงนะคะ ตัวอย่างพืชไร่นะคะ ให้นักเรียนดูหน้าที่ 47 นะลูก ตัวอย่างที่ 1 นะคะ คือพืชน้ำมัน ก็คือถั่วเหลืองนะคะ ตัวอย่างที่ 2 ธัญพืช เช่น ลูกเดือย ตัวอย่างที่ 3 พืชหัว เช่น มันสำปะหลัง ตัวอย่างที่ 4 พืชเส้นใยค่ะ เช่นฝ้ายที่เขาเอาไปทำเสื้อนะคะ ประเภทที่ 4 นะคะ ไม้ดอกและไม้ประดับค่ะ ตัวอย่างไม้ดอกและไม้ประดับนะลูก มีกล้วยไม้ ชบา เฟิร์นนะคะ ไม้ดอกและไม้ประดับจะเป็นพันไม้ที่ปลูกเพื่อประดับตกแต่งทำให้เกิดความสวยงามในบริเวณต่างๆนะคะ เช่น รอบบ้าน ชายคาบ้าน ไม้ดอกและไม้ประดับนะคะจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ คือ 1 ไม้ดอก คือพืชที่มีดอก อาจสวยงามหรือไม่ก็ได้นะคะ 2 ไม้ประดับ คือพืชที่มีใบและลำต้นสวยงามค่ะ ใช้นำมาประดับตามตกแต่งตามสถานที่ต่างๆนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 42 ค่ะ หัวข้อที่ 2 นะลูก การเพาะเมล็ดนะคะ การเพาะเมล็ดจะเป็นการขยายพันธุ์พืชนะคะ โดยนำเมล็ดพืชที่คัดคุณภาพแล้วนะคะ มาเพาะจนเมล็ดงอกเป็นต้นกล้า และเจริญเติบโตแข็งแรง จากนั้นจึงจะย้ายต้นกล้าไปปลูกในพื้นที่ที่ต้องการ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะเมล็ดนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้ ประเภทที่ 1 คือวัสดุปลูก นักเรียนดูตามคุณครูเลยนะลูก จะมีดินร่วน เถ้าแกบนะคะ ทรายหยาบแล้วก็ฟางข้าวนะคะ ประเภทที่ 2 คือภาชนะปลูกและแปลงปลูกค่ะ มีกระถางต้นไม้ กระบะเพาะเมล็ด ถุงเพาะเมล็ด ขวดน้ำพลาสติก และแปลงปลูกค่ะ ประเภทที่ 3 คือเครื่องมือนะคะที่ใช้กับงานเกษตรจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะลูก คือเครื่องมือที่ใช้งานดินนะคะ กับเครื่องมือที่ใช้กับงานพืช เครื่องมือที่ใช้กับงานดินนะคะ ก็จะมีช้อนปลูก ช้อนปลูกมีไว้สำหรับย้ายต้นกล้านะคะ ตักดิน ตักปุ๋ยแล้วก็ขุดดิน ส้อมพรวนมีไว้สำหรับพรวนดินค่ะ ปุ้งกีมีไว้สำหรับใส่ปุ๋ย ใส่ดิน ใส่เศษใบไม้ค่ะ จอบมีไว้สำหรับขุดดิน พรวนดินและย่อยดินค่ะ ประเภทที่ 2 คือเครื่องมือที่ใช้สำหรับงานพืชนะคะ มีบัวรดน้ำนะลูก บัวรดน้ำจะมีไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดเล็กนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะลูกคือสายยาง สายยางมีไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ค่ะ บัวรดน้ำและสายยางนะลูกจะใช้ในต้นไม้ที่มีขนาดไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อป้องกันความเสียหายของต้นไม้นะลูก หลักในการเพาะเมล็ดนะคะให้นักเรียนดูหน้าที่ 43 ด้านล่างนะลูก ข้อที่ 1 สำรวจว่าตนเองต้องการปลูกพืชชนิดใดนะคะ ข้อ 2 ศึกษาลักษณะของพันธุ์พืช และวิธีการเพาะเมล็ดที่ตนเองเลือกค่ะ ข้อที่ 3 เตรียมวัสดุปลูก ภาชนะและเครื่องมือให้เหมาะสมค่ะ ข้อที่ 4 เพาะเมล็ดตามวิธีการที่ตนเองเลือกอย่างถูกต้องนะคะ เดี๋ยวในสัปดาห์ต่อไปนะลูก คุณครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการเพาะเมล็ดให้เด็กๆฟังนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะ เราเจอกันแค่นี้นะลูก สวัสดีค่ะ